ตึกสีลูกกวาดด่านหน้าสุดของกระทรวงแรงงาน ศูนย์บริการจัดหางานเพื่อคนไทย Smart Job Center อีกภารกิจที่สำคัญคือเมื่อลูกจ้างประกันสังคมมาตรา 33 ออกจากงานเดิม ไม่ว่าลาออกถูกไล่ออกปิดกิจการ ยุบกิจการ เรียกได้ว่าลูกจ้างช่วงนั้นยังไม่มีงานทำว่างงานจำไว้นะครับ จะต้องมาขึ้นทะเบียนว่างงานภายใน 30 วัน เพื่อรับสิทธิประโยชน์ต่างๆ จากกระทรวงแรงงานครับ ฟังคุณบุญยวีไขว้พันธ์รองอธิบดีกรมการจัดหางานบอก การมาขึ้นทะเบียนว่างงานเกิดผลประโยชน์อะไรกับลูกจ้าง
ในช่วงที่เขาอาจจะถูกเลิกจ้างหรือว่าลาออกเนี่ยเขาอาจจะสนใจงานใหม่ เราก็จะกลับไปที่ในเรื่องของขั้นตอนการจัดหางานในประเทศ ในส่วนนี้ว่าไปหางานใหม่ในระบบของเราได้ ขณะเดียวกันถ้าเกิดว่าเขาไม่อยากทำงานสถานประกอบการแล้ว ก็จะไปสู่เรื่องการหาอาชีพอิสระที่เขาสนใจ
แต่อย่าเพิ่งน้อยใจนะครับ ทั้งแรงงานในระบบประกันสังคม หรือแรงงานอิสระ หรือแรงงานรับไปทำงานที่บ้าน หรือผู้กำลังหางาน หรือผู้อยากจะเปลี่ยนงานใหม่ หรือแรงงานผู้สูงอายุ หรือผู้ต้องการเงินทุน ศูนย์บริการจัดหางานเพื่อคนไทย สำนักงานจัดหางานทุกจังหวัดทุกเขตทุกพื้นที่ พร้อมให้บริการด้วยหัวใจเพื่อคนไทยมีงานทำครับ ไปดูตัวอย่างที่ดีของการรับงานไปทำที่บ้านนะครับ ที่ตำบลกระจัน อำเภออู่ทอง จังหวัดสุพรรณบุรี สำนักงานจัดหางานจังหวัดสุพรรณบุรี ส่งเสริมให้มีการรับงานไปทำที่บ้าน คุณยศสุทธิยตรา ทรัพย์แซ่จัน คุณนายไก่ กลุ่มวิสาหกิจชุมชน สุมินตรา ผ้ามัดย้อมบอกว่าได้ร่วมส่งเสริมการรับงานไปทำที่บ้านมากว่า 20 ปีแล้วครับ
ไก่ก็เลยบอกป้ามาอยู่มาทำงานกับหนูไหมมาย้อมผ้าด้วยกันไหมมาช่วยจะได้ไม่ต้องว่างๆนั่งมัดผ้าได้นุ่มซ่อนเงี้ยแล้วมันดีไหมล่ะมันก็ดีนะป้ามันได้ตังค์ใช้ป้าก็เลี้ยงหลานด้วยป้าก็ได้ตังค์ด้วยทุกคนก็เลยมาร่วมทำกับไก่ค่ะไปเช้าเย็นกลับก็ทำทุกคนก็มีรายได้ตกเดือนละหมื่นคนที่ว่างงานก็มีเงินใช้นั่นแหละคือความสุขแล้วไก่รู้สึกแบบเวลาเห็นคนที่เขาไม่มีเงินแล้วมาทำงานกับเราแล้วเขาได้เงินนั่นโคตรดีใจเลยค่ะป้า
ไงล่ะหลายอย่างนี้คุ้นเคยไหมพีคที่สุดทำรายได้7 ล้านบาททำเสื้อ 500,000 ตัวใน1 เดือนครับช่วงถามแรงตอบแรงคนสุพรรณอยากรับงานไปทำที่บ้านทำยังไงตั้งใจฟังนะครับ
ถ้าเพื่อนๆคนไหนที่ไม่มีงานทำนะคะติดต่อประสานมาที่สำนักงานจัดหางานจังหวัดสุพรรณเนี่ยไก่ยินดีได้ยินดีเลยนะคะแค่คุณมีจากเย็บผ้าไก่ไปซ่อนถ้าเย็บไม่เป็นเนี่ยไก่ไปซ่อนให้เลยแล้วเราอยู่ไกลกันอย่างเงี้ยถ้าลืมนะไก่ก็อัดวิดีโอส่งไปให้นะคะทุกวันเนี่ย
จากสมาชิกแค่ 5 คนปัจจุบันมีผู้รับงานไปทำที่บ้านกว่า 35 คนครับ ช่วยกันส่งเสริมให้คนในพื้นที่มีงานมีเงินมีรายได้ดูแลครอบครัวได้นะครับเจ้านายปูนปูน